มาแล้วครับการ์ตูนแอนิเมชันแมลงจอมป่วน ที่น้องๆรอคอยตั้งใจชมกันให้ดีๆ แล้วอย่าลืมร่วมตอบคำถามท้ายรายการ เพื่อชิงหมวกเต่าทองสุดเก๋ไปใส่อวดเพื่อนๆกันด้วยนะครับ และวันนี้ขอเสนอตอนเพื่อเธอไปชมกันเลยครับ จบไปแล้วล่ะครับ ถ้าอยากชมการ์ตูนแมลงจอมป่วนย้อนหลัง ก็สามารถติดตามได้ใน Facebook Fanpage รายการ nunoykueju นะครับ